ผลการจับสลากเจอใครครับนัดนี้แล้วก็ไปเยือนก่อนหรือเปล่า
ผลการจับฉลากนะครับเราได้ไปเยือนที่นรานะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางของเราเนี่ยอุดร เอฟซีเนี่ยจากอีสานนะครับอีสานเกือบสุดเลยก็ไปเจอใต้เกือบสุดเลยก็การเดินทางก็จะยากลำบากหน่อยแต่ว่ายังไงก็ตามจับฉลากมาแล้วเราก็ต้องยอมรับในการจับฉลากในครั้งนี้นะครับแต่ยังไงก็ตาม ทางเราเองนะครับก็ ถือว่า สู้เต็มที่นะครับแต่ทีมนราเองก็ไม่ ไม่ใช่ว่า จะธรรมดานะครับแต่ว่ายังไงก็ตามถือว่าได้จับฉลากกันแล้วแล้วก็ สู้กันนะครับ
อุดรปีนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ มีเป้าหมายวางแผนไว้ยังไงตั้งแต่นี้ครับ
อุดรก็ถือว่าเป็นทีมที่ว่ามีแฟนบอลเยอะนะครับก็ขอขอบคุณแฟนบอลนะครับก็ถือว่าแฟนบอลนะครับก็เยอะอยู่ในอยู่แต่ถ้าหากว่าเราขึ้นดีหนึ่งได้ได้ได้นะครับเราก็จะมีสนามของอบจ นะครับของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับท่านนายกวิเชียรขาวขำท่านได้สร้างสนาม ให้อีกนะครับตอนนี้ก็ถือว่าจุอยู่ ห้าพัน ถึง หกพัน ที่นั่งนะครับก็ไฟนะครับก็ หนึ่งพันสองร้อย ละเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเราขึ้นดีๆนะครับก็มีสนามของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่สร้างที่ สามพร้าวฮะเข้าไปสามกิโล
อืมมีสนามรองรับแล้วถ้าขึ้นดิวิชั่นหนึ่ง หรือเปล่าครับ
ถึงถึงขึ้นดิวิชั่นหนึ่งแล้วไม่ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งก็ตามนะครับสนามรองรับมีอยู่แล้ว
อ๋อมีแล้ว
มีอยู่แล้วครับ จะเสร็จอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์
ครับ ถ้าหลุดรอบนี้จากนารานะครับ เชื่อว่าอุดรเนี่ยมีความพร้อมระดับหนึ่งที่ เป็นตัวเต็งด้วยซ้ำนะครับ หลุดจากนาราแล้วจะไปเจอใครครับ
เจอหนองบัวใครนะ เจอหนองบัวใคร
หนองบัวกับ
ฮะไม่หนองบัวก็ตราดตาก
อยุธยา
ถ้า ถ้าหากว่าหลุดนะถ้าเราเกิดว่าเราชนะยะลานะครับถ้าเราไม่เจอ หนองบัว พิชยะนะก็เจอที่ ตากครับ
มั่นใจไหมครับว่าจะผ่านสองอันนี้ไปได้ก่อน
ก็ ยังไงก็ตามสู้แล้วยังไงก็ต้องมั่นใจแหละครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสู้เต็มที่อยู่แล้วนะครับแต่ทีมยะลาก็ทีมยะลานะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ เก่งพอสมควรนะครับก็ถือว่าประมาทไม่ได้อยู่แล้วครับ
ฝากแฟนบอลอุดรนะครับ
พี่น้องแฟนบอล จังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องยักษ์แสบถือว่าทีมผู้บริหารเราทำเต็มที่แล้วนะครับนักฟุตบอลเราทำเต็มที่แล้วครับก็อยากให้พี่น้องแฟนบอลนะครับกรุณาช่วยกันเชียร์นะครับถึงว่าเราไปนรานะครับมันจะไกลแสนไกลเท่าไหร่ก็อยากให้พี่น้องแฟนบอลนะครับไปช่วยกันเชียร์เยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นนัก เตะของเรานะครับจะได้มีกำลังใจจะได้สู้ ให้พี่น้องชาวอุดรนะครับ
โอเคครับ